สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักพบกันวันเสาร์ที่ 27 มีนาคม 2021 วันนี้สั้นๆไม่ยาวนะครับบุตรศิลา บทที่ 18 นะครับในข้อ 30 ถึง 33 แต่ว่าเป็นหัวข้อที่ เป็นชีวิตประจำวันที่เราจะต้องดำเนินไปและก็ถ้าทำได้มันก็จะเป็นชีวิตที่ก่อให้เกิดความสุขเลยนั่นคือบอกว่าการรู้จักบังคับตนเองนะได้ยินบ่อยๆนะการรู้จักบังคับตนเองนะ อย่าปล่อยตนตามตัณหา จงควบคุมความปรารถนาของท่าน ถ้าท่านทำตามตัณหาของท่านท่านก็จะเป็นเป้าให้ศัตรูเย้ยหยัน อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อแสวงหาความสุข เพราะค่าใช้จ่ายจะทำให้ท่านยากจน ถ้าท่านมีเงินในกระเป๋า อย่าไปยืมเงินเพื่อเลี้ยงฉลองจะทำให้ตนยากจนลง ครับชัดเจนนะชัดเจนสำหรับคำเตือนบุตรศิลาวันนี้เตือนเทคนิคการเจริญชีวิตในแต่ละวันง่ายๆนะตรงประเด็นชัดเจนทีเดียวและไม่ว่าเราจะเป็นใครนับถือศาสนาไหนก็ตามชนชาติใดก็ตาม การรู้จักบังคับตนเองอันว่าการรู้จักบังคับตนเองเนี่ยมันเป็น พระพรพิเศษที่พระบิดาเจ้า ประทานให้กับมนุษย์เราพระองค์สร้างมนุษย์แล้วพระองค์ก็ประทานให้มนุษย์มีเสรีภาพแล้วก็มีอำเภอใจมีความสามารถที่จะบังคับจิตใจของตนเองความต้องการของตนเองและประทานให้เฉพาะมนุษย์เท่านั้นพระองค์ไม่ได้ประทานให้กับสิงสาราสัตว์ใดๆที่สร้างเพราะนั้นมนุษย์จึงเป็นสิ่งสร้างที่ สูงกว่าสิ่งสร้างทั้งหลายไงที่พ่อเคยบอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับและสำคัญที่สุดก็คือบังคับตนเองให้เป็นคนดีรวมๆก็คือบังคับตนเองให้คิดดีพูดดีและทำดีนะ ไม่ปล่อยตัวตามกิเลสตัณหาตามอบายมุขตามความโน้มเอียงในทางที่ไม่ดีนะไม่ปล่อยตัวตรงนั้นแต่บังคับที่จะเอาชนะไม่กระทำตามสิ่งที่เป็นมลทินหรือว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องภาษาเราก็คือไม่ทำบาปนั่นเองไม่ปล่อยตัวให้ตกในความผิดบาปต่างๆนั่นเองนะครับนี่คือ สิ่งที่บุตรศิลาบอกใช่ไหมอย่าปล่อยตัวตามตัณหาให้ควบคุมปรารถนาความปรารถนาของเรา อย่าเป็นเป้าให้ศัตรูเยาะเย้ยหรือว่าเย้ยหยันใช่ไหมถ้าเราผิดพลาดคนก็จะสมน้ำหน้าเราก็ได้นะครับแล้วก็เตือนถึง ในเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยนะก็บอกอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อแสวงหาความสุข มีทรัพย์สินเงินทองมีข้าวของเงินทองที่ใช้ไม่สอยอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคืออะไรก็คือไปเอาเงินไปใช้จ่ายในสิ่งไม่จำเป็น สำหรับชีวิตทั้งของตนเองและของผู้อื่นด้วยนะเรามีทรัพย์สินเงินทองเรามีสิ่งที่จะดูแลพระเป็นเจ้าประทานให้นะในความเชื่อของเราทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สำหรับดูแลชีวิตของตนเองตามแก่ความจำเป็นนะตามแก่ความจำเป็นและ ดูแลพี่น้องที่อยู่รอบๆข้างที่เขาขัดสนที่เขาต้องการด้วยนี่เองคือเรื่องราวของการมอบหมายหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติคือปฏิบัติความรักกับพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรานะครับนี่คือสิ่งที่ บุตรศิลาสอนเราในวันนี้นะก็บอกว่า อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อแสวงหาความสุขเพราะค่าใช้จ่ายจะทำให้ยากจนจะทำให้หมดไปแล้วก็อีกหน่อยเราก็ยากจนได้เวลาที่จำเป็นเราก็อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ถ้าท่านไม่มีเงินในกระเป๋าอย่าไปยืมเงินเพื่อมาเลี้ยงฉลองใช่ไหมมีหลายคนทำนะคือเขาบอกว่า เจริญชีวิตโดยไม่มองถึงฐานะและความเป็นจริงของตนเองใช่ไหม อยากโก้อยากหรูอยากรวยอยากให้คนอื่นเห็นว่าโอ้ดูดีอะไรเงี้ยนะ ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ใช้สิ่งต่างๆนั้นก็เกินกว่าฐานะใช้จ่ายเกินฐานะนะเนี่ยบุตรศิลาเตือนชัดเจนแล้วก็มี มนุษย์เราในโลกนี้หลายๆคนทีเดียวที่เป็นอย่างนี้ใช้จ่ายเกินฐานะเกินความจำเป็นใช้จ่ายเกินความจำเป็นเนี่ยสำคัญนะครับ และทำให้พ่อคิดถึง พระราชดำรัสราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9ที่บอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะพ่อจำเสมอนะเศรษฐกิจพอเพียง คือเจริญชีวิตด้วยความพอเพียงนะมีอะไรใช้สอยก็ใช้สอยอย่างประหยัดอย่างเต็มที่อย่างคุ้มค่าใช่ไหมไม่ใช่ใช้นิดนึงแล้วก็ทิ้งขว้างไปใช้เสื้อผ้าก็ยังดีอยู่เลยก็ไม่เอาละทิ้งไปแล้วอะไรต่างๆเนี่ยซื้อใหม่อยู่เรื่อยเลยอันนี้ก็คงไม่ใช่นะครับเนี่ยอย่า ฟุ่มเฟือยนั่นเองอย่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นในชีวิตแต่ละวันของเราพี่น้องก็ขอให้เราได้ พยายามที่จะประพฤติตนเอง ด้วยการพยายามใช้จ่ายตามความจำเป็นตามความเหมาะสมตามสิ่งที่เราต้องใช้และถ้าเรามีเหลือเราก็ ช่วยเหลือคนอื่นได้ที่จะมอบความรักให้กับคนอื่นได้และสิ่งนี้ มีลูกมีหลานมีคนอื่นต้องสอนนะสอนลูกสอนหลานให้รู้จักเจริญชีวิตแบบนี้ไม่ใช่ขี้เหนียวไม่ใช่มัธยัสถ์ไม่ใช่งกไม่ใช่อะไรแต่ว่า มีชีวิตด้วยความพอเพียง บุตรศิลาสอนเราอย่างนี้ต้องการจะบอกเราอย่างนี้เพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องขอให้เราทุกคนนะครับนำพระวาจาพระเจ้าจากบุตรศิลาเนี่ย ไปเป็นแนวเป็นหลักในการเจริญชีวิตในเราของเราในวันต่างๆวันนี้วันพรุ่งนี้วันต่อไปแล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลสอนลูกสอนหลานสอนคนที่เราต้องดูแลนั้นให้เขามีนิสัยอย่างนี้ด้วยและถ้าเราทำได้อย่างนี้เราจะมีความสุขครอบครัวเราก็จะ สามารถที่จะเจริญชีวิตได้โดยที่ไม่ยากลำบากจนเกินไปเป็นต้นในภาวะที่เกิดความ ยากจนขึ้นในภาวะของโรคระบาดโควิดอะไรต่างๆเหล่านี้พยายามนะครับและก็ขอพระเป็นเจ้าคุ้มครองปกป้องดูแลและทำให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะผ่านวิกฤตต่างๆได้ด้วย ชีวิตสมถะชีวิตพอเพียงและชีวิตที่จะเจริญไปในแต่ละวันขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด